ครับ วันนี้จะมาพา ฟาร์ม quest เอ้ยทำ quest ตามหารูปปั้นที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย เป็นคำขอ ความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย คือผมลองกระโดดมาแล้ว ถ้าโดดจากตรงนี้น่าจะยาก รู้สึกว่าจะต้องโดดเส้นทางนี้แล้วบินพุ่งเอา โดดข้างๆ จะมองเห็นอยู่ตรงนี้ครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนว่าจะไปถึงหรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้ ก่อนหน้านี้ผมโดดไปแล้วมันไปบั๊กตรงบั๊กนั่นแหละแล้วออกไม่ได้ เล็งอ่ะ อุ๊บ โอเคไปลวง ต้องเล็งดีๆ อันนี้แบบตอนแรกลองเล่นใน iPad โดดไม่ได้ เนี่ยผมว่ามันกระโดด อุ๊บ พุ่งไป โอเค แล้วมันชนพอดี โอเค เก็บแล้วแหละ โอเค